จากใหม่ๆเลยพี่น้องเลยไม่ต้องง่ายแล้เมนเป็นคุณขัางใหญ่เมี่เอ้ยแต่ว่าเขาให้ผลสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงอายุมันควันยืนปากคนาสิ่งได้กบข้อให้ได้สิ่งนั่นเดินมปเด้อกาบสบายดีสบายดีพูดม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อ อ้พี่น้องเอง้ยเนาะเมื่อสุโมงสุบอนมาพบมาพ่อกับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้บ่าวพามีมาเตหันถ่ายรูปนะพี่น้องเนาะกะเพิ่นท่านาให้เล็กๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ยแล้วกะถ่ายรูปหน้าปกเพลงพี่น้องเอ้ยเพลงใหม่อ่าชีวิตพามีหั่นเนาะเตรียมสิปล่อยไว้นี่แหละพี่น้องกําลังมาเตหันอ่าถ่ายรูปสตูดิโอพี่น้องเอ้ยโดย พอดีมือน,นี่พี่น้องเนาะบาวพมีได้หับเป็นสะพานบุญาจากแม่ใจดีอยู่ต่างประเทศเดอ้อพี่น้องเอ้เพิ่มเติมมาเนาะบาวพมีซื่อ,อฟ้ากระจาดพี่น้องเอ้ซิมหาแผ่นเนาะแหล็วกรสังกะซีซิปฝุดเนาะมาตืมอีกซิแผ่นรวมทั้งมือก่อนหันกับมือน,นี้พอดีเป็นเ้าแผ่นพี่น้องเอ้ทางแม่ใจดีอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นห้บบาพมี สื่อมาให้ทางครอบครัวน้องนางพี่น้องเอยโดยจังใรบ่าวพมีกระตรงข้อกราบขอบุญขอบคุณแม่ใจดีหลายๆายเด้อเนาะที่ว่าไหววางใจบ่าวพมีเป็นสะพานบุญไห้แล้วก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเนาะที่ว่าเบิ่งคลิปแล้วก็เบิ่งคูษณาให้บ่าวพมีบ่าวพมีก็มาซอยเพิ่นจนแล้วจนทั่วเพื่ออะพี่น้องเอยติดตามน้ำกันว่าสิเป็นแนวใดาเนาะเรื่องเห็ดตูพี่น้องเอย ป่อพมีนะฮะสร้างเนาะทีแรกก็ว่าวันอาทิตย์มือ้อนะ้องพี่น้องเนาะผัวเสาแหลมบันนี่กะบึงตามตัวจริงพี่น้องเลยเพราะว่าเขากะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่เนาะทางไอ้ขาวเพิ่นกะบันนี้ยากลูกคือไอ้เทลกะอ่าพี่น้องเนาะน้องเทลเพิ่นกะให้ช่วงนี้บ่ค่อยบ่ค่อยอย,อย,อยู่ปันไดแล้วก็สิหาสร้างมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยอ่าฟังบึงสิไปหาสร้างอยู่อ่าบ้านพลซิมเนาะที่ว่าจ้างเฮ็ดตุ่ให้ลุงน้อยแต่ก่อนพี่น้องเอ้ย กะหาถ้าว่าบได้ก็คือหาก้อนเพราะว่ากะต้องใจเย็นๆอะไพี่น้องเห็ดยังกะคอยเป็นคอยไปเนาะในการเรื่องที่ว่าบาพมีซอยน้องนางพี่น้องเอยอันนี้คือซอยด้วยที่ว่าเต็มใจพี่น้องเนะเาะ fc ไล่ทานพี่น้องเอยเพื่อนก็คอมเมนต์นว่าอันคือโบฮาอันลอ,นอ,อลาเพื่อนมาซอยเนาะน้องพมีเพื่อนว่ากะกะเสร็จน้ำเพื่อนยูพี่น้องเนาะกะถ้าว่าเพื่อนสะดวกก็มาซอยกันกะเอาบุญน้ำกันเนาะ โดยแต่กะเวลาพี่น้องเอ๋ยคนเ่ากะมีเบียกมีงานแน่นาะกะไปทางไปทางมัน่นแล้วกะเวลาบตรงกันเพื่นก็เลิกไปมาเนาะแต่ว่าทีลักลักกะซอยกันทะเละพี่น้องเอยแต่ว่าแม่แล้วกะใไห่บพมีหาสร้างเพิ่นว่าบอกว่าอีต้นนงนางจะหน่อยยันฝนตกแล้วสิบุมีบนนอนพี่น้องเอ้ยเอา้าจังไดบาพมีสิไปโยอันพากระแตก่อนพี่น้องเนาะบ้านเ้าก็เอืน่นป้ากระจาทะเละเนาะ เดี๋ยวอันคนลงมาให้น้องนางเป็นก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็ห้อนคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวปิ่นเป็นกองลังก่อนมาหามอาเมทาอุตมะน้องนางยามได้สีบบเห็นไฟเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากลางคืนเราหาจุไฟพี่น้องเอ้ยบวกกับอากาศห้อนนอนรับอยู่บ่น,น้องนางนี่เนาะสบายดีล่ะด <laughs> โดยผู้มู่เพิ่นกันพี่น้องเอล,ลตีสบาสดีเดอ้อ น้องฝนใช่แม่ไปใช้อะไรหลายแม่หยาดิพลุ่งไปจอบเบิ้งเครื่องปู่จะกลับไปคุณเอาเครื่องเล็กน้อยเข้ามาเอาเครื่องมาให้ไปเบิ้งนี่ดูค่ะบนอยู่บนเศร้าแต่บุพเมาโดยห้อนลีเนาะเลนห่อนเอาหัวไปทางไหนนอนนี่ล่ะเอาบอลปิ้นตีดมาทางที่แหลกโอ้บงพี่น้องเอ้ยบนอยู่บนเศาแล้ว เป็น iscilla, ยังไงคือลี่พันผู้นั้นนะเฮ้สบายดีเราบอกสบายดีก่อนสบายดีนะสบายดีเออลรตีกับมาพี่น้องเลยอบเอาเนาะยางคุพี่น <Spanish. S 3> <guarante S 2> ้องเลยโดยโดยแป๊บเมนแมนโดยพอดีว่าบ่าวพามีซื้อฟ้ากระจาดมาให้ฟ้ากระจาดอ่าสิบหาแผ่นโดยโดยโดยละก็สังกะสีสิบแผ่นโอ้ขอบใจเลยขอบใจหลายๆเด้อโดย พี่น้องเลยปุอดภัยบาดเดียวเนาะแระเนาะดีใจบ่โดยดีใจหลายตอนแรกก็คิดว่ารถเข้ามาส่งน้ำกินบ่บ่พอดีพอลุงเผื่อคลายน้ำโอ้มือมือมือก่อนฮะรถอีกขั้นหนึ่งโดยโดยแต่ว่าเพื่อนเป็นคนขับคือเอารถเพื่อนโดยโดยจืรอยอะเพื่อนอยู่แถวเพื่อนข่อยนี่แหละโอ้โดยแระก็ยังหาสร้างน้องนางเลยโดยมื้อนี้ไอ้กัลเลนหาสร้าง ว่าแม่เพิ่นก็ว่าให้จ้างน้ำแล้วก็เห็ดซอยสร้างน้ำกระสงสารเจ้าอะไรจังหน่อยฝนตกฝนลินผัดอาิีพมีแล้วพาอันน้องกับหญ้าอยู่เท่าไหร่นาะและกะพอพมีก็ให้เพื่อนไปผักเคลือบกอแเลมก่อนพี่น้องเออในตู้น้องนางผัดบุอยากไปน้องนางผัดบุอยากไปเลย่นเครื่องของเสียเนี่ย ใจใจแสลงเน่ยเมนยูเพิ่นกัให้พักอาศัยยูบุตรีเพิ่นโดยเพิ่นกัมีน้ำใจร้ายยูทางมาซอยเวียกทางอนาอบกวนคนร้ายกักไอย่างนั้นแล่เออคนบ้านไก่เฮือนเคียงเนาะพี่น้องเนาะกับซอยกันเพิ่นบ่มุงซอยอันพยางนี่เมร์เมื่อวานเพิ่นมาจับซอยมุงซอยอากาศสามสิบหกองศามันก็ฮอนเนาะหล่ะเนาะเมน์จะว่าแดดอยู่ไม่ได้ทางกลางเวนนะจะไปนั่งอยู่ห่มพุ่นบ่โดยไปนั่งในป่าพุ่เนี้ย ทั้งแม่เพิ่นมาเลยพี่น้องเลยมาแต่แต่เก็บเครื่องและถอนเครื่องตัวมันเอามาบุทันได้เมืดนะตัวมันยังข้างคขา,ขานเกียมเอามาทีละเล็กทีละหน่อยโดยเอามาทีละเล็กทีละหน่อยไปฝากน้ำมือแหลมน้ำบ่ฝากไว้เพื่อนทั้งแหลมน้ำมันยังข้างอยู่แต่แก,ก็เก็บมาทีละน้อยเพื่อสิใหญ่ครัวมาเนาะแม่านาะบนะุญแม,มนของง่ายโดยเออพอดีว่าลูกซื้อฟ้ากระจาดมาให้น่ครับสังกระสีซิบแผ่นรวมทั้งอันเก่ากับพอดีซาว อะไรเนาะฟ้ากระจาดชิบหาแพนแม่เลยจ้างรถเพิ่นหารถลุงเพิ่นนี่แหละแกมาให้คันในคิดเปาพาี่พี่น้องเอ้ชังกระซีนี่ชิพาลาตีนี่แบกมากว่ะโดยแต่ว่าฟ้ากระจาดนี่ตีเสียออกมาบ่ได้เนาะเพราะว่าคอยซื้อแต่ละเทือไปให้ข้าเจ้าก็คอยแบกเอาได้แมนแล้วนอลาตีเดียวให้ลาตีจับกล้องให้ก่อนพี่น้องเ้ยยาสีคนลงให้ น้องนางเพ่นก่อนเนาะเอาตัวองเลยปะลุงมายูเบองนี่กันนอิ่ไว้หนแม่เอาไ้ใส่อิไว้นันี้ดวยแเขาไนหรือปะเจ้าแหเงมันเสียอ่ะยัดไปปูจ้านนมีพายบ่

กอยบาด้วได้มือ่วยนี่นะข้าวกระดาษมาหอเป็นังดอกมหะองไท่นี่และขนมหยานสุกินเดกิ้ม่าิมใหยกันได้ดมวันแ่ไมัยอมเป่าเนอ่ยได้เลยล่ะมาลองดูคนน้อยนเียงต่อยบอก เอาเรื่อาอันเนาะไปข้าไปเจ้าแทงโบได้ฟากตาสาเป็นคมพี่น้องเ้ยเป็นนั่งอยู่ละเป็นนังอยู่แต่เาตีจับกล้องหพี่น้องเ

แต่บ่แดน้มื้อนี้อืมบดมันบดแล้วมันขึนแล้วมันอ้าๆเฮ็ดเอาเนาะเฮ็ดเบียงบดบ่ได้เฮ็ดเอาเลยนโเอา2เเ2รเพลงอะยับๆเข้าไปเลยเออ2 2ยอีหลามันันนยังเป็นอยู่นนี่คือสินักนี่ยัค่ะ แปดพันตละข้าเนาะแมนตอนแต่กากกระหกสิปายพันแล้ววันนี้เพิ่นกึนเพิ่นกึนแมนรวเบิรพอดีหนึ่งล้านเปอาเซนรวมเตสสีวะ ไปจไปหลดเอาไปาไปจับด้วไปลายแพนก็มันนักนะุ้เสือแดงแหงอยู่ลุงว่ะ คือเต้นก้ามใหญ่นะัได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่ออวานี่มันสีใหญ่แด้ทางเหยดแหงนะจสานทากเอาต้องคอยย่อเพิ่นวหมยังไรแผ่นตื้อเยเอาบ้าน้งใช่ไหม เป็นทางมยงายิงกุซายอยู่น้ากันพี่คอยเป็นได้ <c oughs> เบิ้ลแมนเอาสิไปหาม่ยิงมันก็นได้เนาะเ, <c oughs> เป็นอะไรก็ได้พี่น้องเขาจะเป็นคนดีเนาะเอาบุบีคนได้สินเนาะเป็นมยายิงกุซายอยู่น้ากันเบิดโลด

เหยียบกันได้น right. ี่มันสบายเนาะลาตีเนาะนี่ปวกกกัดกองไว้แบบนี้ยังอีกจักแผ่นมันี่ละแผ่นหนึ่งวะจ๊ะัแผ่นเดียวบนลงอบรรยากาศพี่น้องเริ่มแดดเลยว้าวสย งคุดจอืมีกีนนับเบิ่งดูสิบหาเนาะครบพี่น้องเลยไปเอาสังกะสีเข้ามาบานนี่อ่าค่อยยึกแล้วบาทนี้เนาะ เอ้ส <c ười> sí, <c ười> nice ังกะสีอ <c ười> nice ันนั้นเพไปฝากขึ้นเอกระเลมพี่น้องเลยเอ้เนาะเดียวให้เพื่อนเอาไว้ก่อนพี่น้องเลยสังกะสีกาแฟกระจาดน้องนั่งเนาะเอามาพี่น้องเนาะวันนี้ก็จะให้ค่าน้ำมันหลดลุงเพื่อนเนาะอีหล่ะเนาะเอสเซนหาพี่น้องเลยมถูก โดยขอบใจหลายๆ,ล,ๆลุงเลย <c oughs> อยู่ดีมีแหงเนะๆๆๆๆาะเพิ่นเลยพี่น้องเลยพอดีเพิ่นไปส่งน้ำบะพมีก็หาเพิ่นมาค <c oughs> ันว่าสังกะซีอันก็คือซีอันใส่รถจักมากก็ได้ดอกพี่น้องไปแบก <c oughs> เอาอันนี้พระกระจาดเนยมาโหน้องนางพี่น้องเลยอยู่บนอั่งใส่มาทุกซำอยู่ในถ้ำอันนี้เนาะ เข้ากระชายนั่งอยู่ป่าเอ้าบ่แม่มันเอาหอดแห้งกับเขาป่าพุ่นแหละโดยน้ำก็อาบเพื่อนชาแหลมและคือข่อยว่าั่นแหละเพราะว่าข่อยก็เอากับเพิ่นแล้วกลางเวียงกลางเวินก็ขออาบก็ได้เฮือนเพิ่นน่ะโดยบ่น้ำในเป็นจังได๋คือว่าบ่กล้าอาบบ่หรือว่าแนวใดมันฮ้อนก็ไปอาบน้ำเลยเนาะนางอาบแต่กลางคืน้อาบแต่กลางคืนเป็นแนวใด เก่งใจเราก็มาสอนเรียกหลายแล้วก็มันยากลูกยากต่อเรายากหาไปอาบยูเราก็ดีโดยเอากันลายคนเนาะสามสี่คนแหละแบบผเป็นยังเพราะว่าเขากัลึ่งกับเพิ่นยูหันสนิทคืออเ้อยเฮ้านี่แหละเออแลมกะแต่ว่าอันกระยูไปก่อนเนาะหึ่งหึ่งไปผูกเขากัจังว่ากันใส่น้ำใส่ในคอกะเขากะ เอาให้เพิ่นขนาดเด็กๆนอ้อยๆเนาะกะเพิ่นกับโบเรียงนาใจดอกพี่น้องเพิ่น,นกับยังมาซอยเฮาเนาะ,นะไปสับไปนั่งห่มไปมันห้อนลีโล,ลอคอยเบิ่งกชุบเจ้าคือสีห้อนบัว่าติช<ล>ุบเจ้าได้คอยกันยังห้อนตอนนี้เพราะว่าย่างเนาะพี่น้องเนาะมันน่ะนะอืมได้ยังกินน่ละล่ะเบิร์กนำในเพิ่นหิวมาไทยฮะ คือปูหาแนวอัดแนวงุ่มเน่แม่มันมวยกผามันต้มร้อนบ่ใส่ยังใส่ไข่บอกใส่ไข่ผาผามาอัดในีหล่ะมันไงบะมี่บอกบะมีค่ะอ้าวเนาะให้จังได้บาทนี่คยสิบได้ไปผลิตไม่ก็ผ้านี้เนี่ยอีหละมันปิดบุได้บอกต้มร้อนพี่น้องเอ้แล้วก็ได้เอ้ไปมานั่งห่มพี่ละ อาศัยแต่ห่มไม้เนี่ยหละเพาะอได้มันห่มพี่น้องเลยเบืองเหือตอนนี้เนาะเหือมันห่อนพี่น้องมันมันบดอยู่นอน้องนางแต่ว่ามันห่อนห่อนไอีพี่น้องเ้ยเนาะแต่ว่าบบมีแดดพี่น้องแต่ว่ามันห่อนมือนี่มันห่อนแบบสามสิบองศามันก็ห่อนนอน้องนางเนาะพากันเห็ดล่อนกินบนนางโบมีหอนแนวอาร์ตพี่น้องเลยอยู่เฮือนผ้ได้สช่ละอยู่อัน ตูปเจ้าติ๊กี้ฮันนี่อสาจะเอายังอัดกะมันมีอันพายู่พายอันแบบว่าอัดนั่นเอียงก่อหัวเนะเออโดยโดยาอัดมวยฟาอัดมวยเอาฟาอัดมวยอัดนอนรับอยู่บ่เมื่อคืนนี่มันหอนกันรับให้เัร็เลยรับเด็กแด่แล้วเผื่อสิหลับเนาะแต่เธอขับมันก็หอนอาการหอนลายเนาะเออหอนอกเอา บมมีไฟฟ้าไฟผีมันก็ห้ามนะตะ <c oughs> กี้น่นใส่น้ำเกซาเนาะ <c oughs> เออไปสิจกปากลูกมันเปื่อนเจ้าจับมัน <c oughs> เอออะเมื่อน,นี่เข้ากับอันซื้อา้ากระจาดมาไฮสิบหา <c oughs> แผ่นเ <c oughs> ลยก็อันสังกระซี <c oughs> <ท> <c oughs> สิบแผน่นอันนี้คือบินเดอพี่น้องเอ้ยหนึ่งล้านเก้าแสนหกพันเดี๋ยวเพิ่นรุดในหกพันสังกะซีสิบผุดพี่น้องเอ้ย ราคา6กสิบสามพันเนาะกับหกแสนสามสิบเนาะสิบแผ่นตะปูนี่อ่สักหกพันสัหกพันตะปูสีตะปูอย่างอันนี้ตะปูแปดกับตะปูสิบค่อยซื้อมาไววนะโลหนึ่งสักหกพันกระหาสิบสองเนาะเลยพากะแตะพี่น้องเลยพากะแต่นี่ที่แรกนะค่อยว่าสิเอาสิบสองแล้วบันนี้ค่อยก็เพิ่มไส อเป็นสิบหาะกาตกอยูอะไรอันนี้ 9, 160, 000, กเก้าแสหบพัเพ่นเขียนเสน,นีเนาะเติมใสอันสามนี่สองแสนสองแสนกับเก้าเก้พรวมเบิดกับหนึ่งล้านเก้าแนกับหกพันกี่พี่น้องเอ้เนาะจ่ายเรียบร้อยดีใจอยู่บ่ดีใจอะไร <laughs> ทีได้บนอยู่บนเศร้าเลยไอ้ก็หาร้างคือหูห้อะไรก,กีได้แว่ามันทันวันทิตเนาะวันทิตเลยก็เฮ็ดซอยกันคือพวกเอรเลมเราว่างกะเฮ็ดซอยกันแต่ก็พึ่นกเ็เฮ็ดเวียกแต่ละมือเนาะพี่น้องเนาะก็แม่ยู่ว่าซอยกเบิึงบึงอะไรแต่แม่พึ่นก็ให้จ้างแม่พึ่นก็ว่าให้จ้างเป็นวันนะวันหนึ่งเส็นหาแต่ว่าคอยสิไปหาคนใหม่มาเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดซอยกันอะไรใครมาพื่นว่าง โดยคอยชิปเป้หาช่างที่ว่าคอยจ้างเขาเห็ดเทือนคนพันุนซิม<น>คือคือก็อม,มายากถามว่าอ่าเบองหนึ่งซิปแผ่นเนาะสังกะสีเนาะอ่าเบองหนึ่งซิปแผ่นแหละคือรวมเบิดเลยเนะ่สิเอาราคาเท่าไรมันังสบายเนาะนถ้าช่างบางคนเนี่ยก็จ้างเป็นวันเนี่ยก็เห็ดลร้มือได้พี่น้องเอยเนาะเออมีแบบมีแต่ว่าแบบว่า บ่าก็ข่าหวานล่างซีนคืองดูคข้าวดรส่วเนาะเออเมารวมเออเมารวมฮะนะเมารวมว่ะอ่อันนี้คอยจะเห็ดซัำนี่ซัำนี่ยันมันนักใจเขาฮะนะเห็ดอันกินเงินวันโดยต้อเถื่อนนักใจเขาต้อเถื่อนนักใจเขาคนเขาเห็ดซ่าคนนักแม่นั่นแหละเนาะพวกเขากระจ้างพี่น้องเอ้ฮะแล้วไอ้กะอุดอุดใจรอฮะแล้วคือหู้แพี่น้องเอ้ยกะกะซอยชุดความสามารถซอยทั้งเหือทั้งแหงคือเจ้าหู้นี่แหละแม่เอ้ย เฮาเฮากับบุมี่ยังหายอกเฮากันในน้ำที่แบบผู้ใหญ่พื้นมอบไม้เวียกงานไฮ้ก็เลยว่ามาอันมาซื้อไฮ้โดยแต่กะคิดย่านแนวหนึ่งแต่ย่านแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ยแต่ย่านแต่ฝนตกคนคลนมื่นคนคลนพี่เจ้าก็ฮุบแล้วเนาะกันฝนตกนี่เนาะฮุบมันแล้วกะุบไปเฮหินแหลมเออฮุบไปบนมันไก่แล้วเือนแลมนี่นะอันนี้ก็เข้าบุได้เนาะเออเพิ่นใรากระเจไว้เลยพี่น้องเอ้ย <ล>ตูเพิ่นก็นมีอยู่อันนี้เนาะใเจอไหัวหาวกะอ่ายังบุทันมีแนวแอมแนวอี๋ยังได้พี่น้องนเ,นอเออเนาะเออแมนแมนรักก็ะแล้วแล้วบบบนี้นเมื่อบึงเครื่องปลูกของฟังที่ว่าปลูกไว้เบาอ,อยู่ยพุ่นนะเออไม่ปลูกไม่ฟังแนวเครื่องเก็บหันเก็บนีแนวเครื่องมันล็อกต้องเต็ม่นแหละ เอามาเลยไปฝากไว้เฮือนเออแลมก่อนเพราะว่าอันคันสิป้าไว้ในตู้เจ้ามันสิบูมีบนไว้คนนอนกันสี่คนเลยเนาะเออน้องมุกบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มันซุกเข่าขาดเดียวเลยโดยโดยพอได้นั่งอยู่แต่ในแคมป์ป่าเลยพี่น้องเอ้ยมันทอดอยู่ในหันอยู่ก็ได้เสาเนาะพี่น้องเนาะเสาในกะ คือคือสิพ่อล้วแหละเนาะเสาเออแต่ว่ามันสั่นก็ให้สร้างเพิ่นต่อดังมันขึ้นเออพอได้บนอยู่บนเสาหลักๆก็คือบนนอนละแหละพี่น้องไอ้คกนสิเว้ากันเนาะอันอันให้อันสร้างก็จะลายบึ้งไหมสี่แปฮะเออคือก็หมายอ่าลูกลูกพาสร้างมาแล้วก็ทำราคาเขาหลังจากนั้นเนาะทำราคาแล้วก็ให้สร้างไหลเบิ่งสร้างไหลเบิ่งเฮ็ดจัง จับโตจับโตแมนแมนขาบุ๊แม่สางข้าบุ๊บฮู้เนี่มันสิแต่ว่าตัวเขาใหม่เขาสื่อมานี่แม่เพิ่นก็บบุ๊ชกระยาเพิ่นวะวันนี้ที่ใช้ใช้ไม่สิแปดเลยกระตอกลิกตะปูเอา,เอาให้มันแน่นหนาเนาะนเพื่อสิกนันฝนกันลมแน่พี่น้องเอ้ย<น>พอได้อยู่ตากระบ,บากบกระเบาะพี่น้องเอ้สี่นาลาน,นสี่คนมีแต่แม่ยิงเบิดเป็นไข่พเพราะฉันจะอีละเป็นวัดเลยค่ะ ตดิดตัดจกินและยาหืดยา,ยากินแล้วบอน่อได้กินถ้ากับเป็นมาเศ้านี่นะเออติดต่อกันเออเออเกลียไข่แน่เลครับนหนงมาอากาศมันห่อนอากาศเปลี่ยน<อ>ห่อนเอาคือ,อยังนี่พี่น้องเอ้ย<ด>เอาเนาะสุดท้ายนี่แม่เอ้ยผู้ใหญ่จะดีจะบุญที่ว่าซอยเจ้าเมือนี่เนาะ<ด>ให้เฮาสื่อฟ้ากระจาดมาใหา้แล้วกะสังกะสีแลวกะตะปูเนาะเผื่อว่าสร้างมากกะสีสะดวกสบาย พ่จบคลิปเฮาก็สิไปหาสร้างบาดนี้สุดท้ายนี um, ้เนาะก็อยากให้น้องนั่งเลยก็ไอแม่ตู้อุตมะเนาะขอบุญขอบคุณอาแม่ใจดีเด้อ่นอยู่ทางต่างประเทศคือเก่าโดยขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาสอยเรือเห็ดบ่นอยู่บนเศร้าห้แล้วพากระแตสังกะสีสิได้มีบ่นอยู่บนเศร้าแล้วบาทนี้ ดีมกดีใจขอมกขอบใจขอให้ครอบครัวเผื่นอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงร็สะจากรลูกไไขเ่เจ็บขอให้ร่ำรวยเงินทองโดยเงินมันเยินโดยซาถูกโดยะแม่กกาบขอบบุญขอบคุณทั้งแม่ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศนอทีวาสื่อพากระจาดกับราระสีมาให้ครอบครัวน้องนั่งมันกระอยชุดซ้ายอีีจะแม่กะ ครับขอบุญขอบคุณเทียนหลายๆเป็นบุญเป็นคุณข่างใหญ่เม่เอ้ยเดี๋ยวมาคอยผนสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงอายุมันควัญยืนปากธนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อแม่เด้อค่าคลายอันด์ไดก็ให้ขึ้นให้เกินไปทางใดก็ตลอดปอดลอดภัยเนาะปลอดภัยโดยโดยะอใจเม่ลายๆเด้อโดยซาถูกเนาะอยู่ดีมีแห้งคือกันสูสูไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย เมื่อยทางเบาเพามีน้ำพันเล่บบเป็นยังยโดยซอยบยอยบมียังไห้ก็คือมีแต่เป็นสะพานบุญในผู้ใหญ่ก็เงินเพิ่นเทะละแม่เอ้ยคือลูกก็คือแม่หูเพราะว่าคือคือช้อนให้ฟังผ่านมากกถือซอยเรือมากคือกัน<ด><ด>และเพราะว่าอ่าผู้ใหญน่นาะเพิ่นเปิดทางไห้คือยังเส้นกับเบ,เบาเตียงเนาะตัวตั้งตัวตีงของสายบุญเนาะพี่น้องเลยก็อ่าผู้ที่เฮาถือซอยเรือผ่านมากจากนํำหอยเพิ่น ่ทำหอยผู้ที่ว่าเพิ่นเห็ดก้อนเนาะอยากซอยเรืออยากแบ่งปันน้ำใจคันว่าง่ายๆกะหโอ๊คเดียวกันแมน<ด>คิดคิดเห็นนะนะแบบ<ด><ด>คิดว่าสมัยข่อยตะกี้แต่ว่าข่อยบ่มีบนอยู่ตะกี้กับเมถาวรภากวดใบไม้นอน<ด>ในป่านี่แหละแล้วตะกี้บ่มี่ยูทูปมาถ่ายเลยแต่สมัยข่อยน้อยแแมนล้วตหกเจ็ดปีบ่มี่ยูทูปมาถ่ายหากระเพิรนมาอัน ส,สามสีปีขึ้นลังนี่แหละน้องเอ้ชีวิตอ่ากาซิมาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อย,อย,อยพลิกพันธ์ท่นนะก็เท่ากับต้องจังไรพี่น้องเอ้บอท่อเนาะก็มมแต่สู่ต่อ,ท,อท่อได้แต่ว่าอย่าทอยเออยังมีอีกลายคนในโลกใบนี้เนาะ <c oughs> ผูค้ากุดแขงขาดกันยังสู่เท่ากันยังสูบไปแบบน,นี้น้องเอ้อะไรจังหวะคอยกะ ซอยสาเหือสาแหงแล้วก็ซอยที่ว่าเขาซอยได้อันใดนที่มันซอยกันได้กับแบ่งปั้นพี่น้องเลยถ้าว่าจ้างสร้างนอะกะจ้างสร้างกะอ่าในใจข่อยก,อยกอนนะ็อยากซอยนะอยากซอยสร้างน้าจับหันจับหนีหลเล็กๆหน่อยเ <lem. S 1> พราได้ตืมกันเลยกะบจุเจ้าก็สิมีบนอยู่บนเซาวไว้ขึ้นกะอย่างเก่งเขาก็ได้นอนบนที่ว่าฝนบุห้ำหัวเนาะ และคือสีบโบห่อนโบอาบันไดคือเมย์พนวาอะไรพี่น้องเอ้ยอเอาจังไดปอพเมกะ่ะชีได้ไปหากินเข่ากินน้ำทีเจ้ากินเข่าหรอบอ่อเยังบริกินได้ยังกินมานี่ฮะันนี่เกเออโดยโดยเอาบัน,นี้กะชี้กับก็ได้บันี้เนาะบัมาไดที่พูด,ดแท<ล>ี่ชื่อเนะื้ออยู่เนะืนกินมาให้โดยโดยสบายที่ล่ะโดยโดยอ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อนี้บ่าวพามีกะมาเป็นสะพานบุญให้แม่ใจดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทางต่างประเทศคือเกา่าเนาะอะไรพี่น,อน้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปหาสร้างก่อนเนาะเพราะว่าให้เพิ่นมาลงมือให้แล้วกระทำละคมละข้าว่าเพิน่นสิเอาน้ำเท่าใดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซัมนี้ซัมนี้ชังกระซีเนี่ยพอดีเศร้าเพนพี่น้องเอ้ยกะว่าเบื้องละซิบเพนนี่แหละเนาะพอได้ อ่าบอนอยู่บนเสาพี่น้องเลยมาเบิงไม้เสาก่อนกสิประมาณนี้แหละพี่น้องไอ้เสาก็ได้มันเลือกบบได้ด้ใช่พี่น้องเหตุจังใดก็มี fc ท่านหนึง่งเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นว่าอันไม่บกอกยังเนี่ยเพิ่นว่าไม่ที่ว่ามันบลอน่ะปันไดเพิ่นว่านก,กะมันเลือกบบได้พี่น้องไม่แต่ละชนิดมันก็คือกันทะแหลบะบอพมีคิดว่าแต่ทำบราเนือมันดีมันกะ เป็นน้ำไม้พี่น้องเอยเอาเนาะจังไดกะรอรุ่นรอยชมน้ำกันพี่น้องเอยวสิได้สร้างทางใดมาเห็ดถาว่าบ่มีแท้ๆก็สิได้พากันงมเห็ดอ่าถาวัว่อแรเลมบันทิตนแหละพี่น้องเอยแต่ว่าอยากเห็ดว้ก็คือหาสร้างมาบ่พพมีก็ได้เอาจึงไดขอบ,บุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เอยขอให้พอ่อได้ความสุขความเจริญเนาะสุขกายสบายใจขีดจึงใดก็ขอให้ได้สมคํำมุ่งม,มา่ปรารถนาเด้อเนาะ โบว่าแม่ทําธุรกิจกันงานครอบครัวของแม่ค้าขายอันใดก็ขอให้ลาบลื่นเนาะบบให้ของบบให้ค่าจีซอยครอบครัวน้องนางเข้ามาเนาะโดยป้าจังได้คลิปนี้ล่าเลยด้วพี่น้องเด้อกล่าวคํหว่าสบายดี